มาพี่ฟองลงมา ดีครับวันนี้จะไปไหนลูก
สาธารณะ
อู้มีปืนไปด้วยเหรอ ไหนไหนยิงยังไงยิงยังไงให้แม่ดูสิว้าว ก่อนไปสวนสาธารณะเรามาที่ไหนกันคะลูก
เอามาที่
ร้านข้าวมันไก่ตอนนี้เรากำลังรอข้าวมันไก่กันอยู่ใช่ไหมครับอองลี
เฮ้ย
ใช่อองลีหิวยัง พี่ฟองหิวยัง
ทุกคนน่าจะเผ็ดมากเลยเอาซอสเอาพริกอุดเลย
อ๋อเขาไอ้นี่ไงลูกฝามันหายไง โอ้อองฟองกล้ากินไหมเผ็ดๆแบบนี้ กินแล้วเป็นไงคะ คิดว่าถ้าจะ
พ่นไฟมาเลย
ไอ้ซุปเปอร์ตีนไก่ของแม่กับป๊าป๊า
ซุปเปอร์ตีนไก่
วันนี้เรามากินข้าวมันไก่กินข้าวกันที่ร้านข้าวมันไก่ค่ะเด็กๆกินไป ก่อนที่จะไปสวนสาธารณะไปออกกำลังกายกัน น้องมีกินแตงอร่อยไหมลูก โอ้โหคนนี้ชอบกินแตงมาก ทุกรอบเลยแย่งแม่กินตลอดนะพี่องฟอง อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเรากินให้เสร็จแล้วจะไปต่อกันเลยนะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวแม่จะได้กินนะคะ อองลีครับล่วงไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินอันอยู่ในจานใหม่ก็ได้
เอาพี่ได้นะพี่ไม่เอา
พี่ฟองไม่เอาแตงพี่ฟองไม่เอาแตงฟองเอาให้น้อง เด็กๆกินแล้วเสร็จแล้วแม่ก็อิ่มแล้วอองลีอิ่มหรือยังลูก
เฮ้ย
ยังไม่อิ่ม เหลือแต่ข้าวแล้วนะกินเยอะๆนะเดี๋ยวเราจะได้ไปสวนสาธารณะออกกำลังกาย พี่องฟองก็กินหมดจานแล้วแบบว่าเกลี้ยงโอเควันนี้เรากินข้าวมันไก่อร่อยมากๆ อร่อยไหมครับอิ่มหรือยัง เอ้ยอิ่มแล้วเดี๋ยวไปกันเลยนะ
โอ้ท้องแตกพอดี
ทุกคนอิ่มแล้วอองลียังไม่อิ่มเลยอิ่มหรือยังครับเดี๋ยวเราได้ไปต่อไปเซเว่นกันต่อแล้วก็ไปสวนสาธารณะกัน เดี๋ยวไปซื้ออะไรกินกันหน่อยในเซเว่นไปอองลีอิ่มไหม
อิ่ม
อิ่มอร่อยไหม
อร่อย
เมื่อกี้ลูกกินอะไรคะ กินอะไรเมื่อกี้
กินต้มยำ
<laughs> กินข้าวมันไก่ลูกฟองฟองอร่อยไหมลูก
อร่อยมากค่ะ
อองลีจะเอาอะไรบ้างไปกินไป เอาช่องนี้ก็ได้มาแล้ว โอ้โหหนูได้ทำอะไรคะ ไหนลูกจะเอาอะไรยังไม่เห็นได้เลย ชาไม่เอาครับ ดูได้อย่าห้ามมันค่ำแล้ว
ไม่คนเดียว
อ๋อทันจิโร่เหรอมันค่ำแล้วเราไม่กินชาไป เอาช็อกโกแลตเหรอหยิบเลยลูก เอาชิ้นเดียวพอไหม เลือกเลยครับ เลือกเลยหนูพี่องฟองอยู่นะพี่ฟองเอาทางนี้ไหม อ๋อพี่องฟองได้ ไหนดู
อ่ะ
เอาใส่ตะกร้าก่อน
มันตกขึ้น
เบาๆลูกมันก็แตกก่อนได้กินสิครับ หยิบนี่ถั่ว
ตัวนี้
มีประโยชน์1ถุงใช่มีประโยชน์นะ
ตัวนี้เหรอ โอ้
อะไรอ่ะ
ซอยเผ็ดไปด้วย
สาหร่ายเหรอเผ็ดนะลีกินได้เหรอโอเคไปลองกินก็ได้
พี่กินเองแล้วกัน
อันนั้นเม็ดฟักทองลูก
นี่อะไร อันนี้ไม่กินนะทานตะวัน
แข็งแรงมาก <laughs> เอานี้ได้อะไรโอ้โหโอ้โหได้ของกินนะ ชอบ เต้นโชว์ด้วยโอ้โห
ดูของที่เราซื้อมา
เยอะอยู่ เดี๋ยวเราไปกินกัน ไปเราไปคิดตังค์ไป เผ็ดนะ แต่ก็กินได้อยู่นะลี เป็นไงรสชาติอร่อยไหม อร่อยไหม <laughs> อะไรมันคืออะไรทาโร่รสบาร์บีคิว มันเริ่มเผ็ดแล้วเหรอ อร่อยไหม ได้อยู่นะ พี่อองฟองกินอะไรอ่ะ
ไอติมค่ะ
ไหนดู ไอติมวานิลา ว้าวเผ็ด พี่อองฟองไอศครีม น้องลีเคี้ยวให้ดีนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
สวนสาธารณะ
ตอนนี้เรามาถึงสวนสาธารณะกันแล้ว หลังจากที่เราไปกินข้าว แล้วก็เข้าเซเว่นไปครับไปเลยไป เข้าเซเว่นแล้วก็ซื้อขนมมา อะไรนะ เดี๋ยวเราก็ตามไปด้วยลูกปะ กินข้าวเสร็จแล้วเรามาออกกำลังกายกัน
ออกกำลังกายที่ไหน
นี่ไงสวนสาธารณะระวังนะลูกนะ รอบๆนี้ก็จะเป็นน้ำ ข้างสวนสาธารณะจะเป็นน้ำ เด็กๆขี่ระวังด้วยนะ ไปสิครับ โอ้โห <laughs> อ่ะ เหนื่อยแล้วเหรอลูก ใช่ลูก
เดี๋ยวพี่อองฟองจะพาน้องอองลี
วนนี้หนึ่งรอบ
ขับสกูตเตอร์วนหนึ่งรอบ ทุกคนดูไว้นะคะ
ไปเดี๋ยวแม่รออยู่ตรงนี้นะ ไปหนุ่มพี่พาไปพี่ฟองดูท่อดูอะไรด้วยนะ มันจะมีแบบว่าท่อหรืออะไรดูดี ตามพี่ฟองไปเลยแล้วกลับมาหาแม่ตรงนี้นะ ดูคนด้วยนะครับ
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue.
Little red wagon painted blue. Skip to my Lou, my darling.
น้องล่ะ โหเก่งมากเลยครับอองลี อองลีได้หนึ่งรอบเลยอองลีไม่ต้องไปอีกแล้วเดี๋ยวพี่ฟองไปอีกรอบหนึ่งอองลีรอบเดียวพอแล้วเก่งมากมากครับ ว้าว ระวังด้วยนะ ห้ามออกนอกสนามนะให้ไปตามทางที่ลูกไปเลยไปได้ไป แม่รออยู่ตรงนี้นู่นพี่ฟองไปแล้วนู่นไปได้ปะ ไม่ต้องเบรกนะลูกนะ ไปได้เรื่อยๆเลย
ฝนตกก็เลยขึ้นมาข้างบนค่ะ
ตอนนี้ฝนตกนะลงไปเดินข้างล่างไม่ได้
นี่กำลังว่ายน้ำอยู่ น้ำลึกมาก
อันนี้ลงเด็กไม่ได้ลงสนาม มาถึงปุ๊บฝนตกเลยระวังนะลูกตรงที่มันเปียกลงไม่ได้นะ เดี๋ยวลื่น
ลงไปหนึ่งขั้น
มาน้องดีมากินให้เสร็จก่อนน้องดี
ขนมค่ะไม่รู้ขนมอะไร
อันนี้ ขนมที่พี่อองฟองเข้าเซเว่นเมื่อกี้นะ อันนี้ของที่เราเข้าเซเว่นมาเดี๋ยวเรานั่งกิน เดี๋ยวอองลีกินเสร็จเก็บถุงขยะกลับบ้านด้วยนะ
โอ้ใส่แน่นมากเลย
ลี อร่อยไหม อร่อยไหม กินอย่างอร่อยอร่อย อันนี้ของแม่ ของแม่ปลาหมึก ปลาหมึกบด สาหร่ายเห็ดน้องฟองลองชิมมาหรอไหม เป็นรสชาติยังไง เผ็ดเหรอ เผ็ดเหรอ มันก็ไม่ค่อยเผ็ดนะแม่ว่า
อร่อย ถ้ากินหมดนี้
เผ็ดเดี๋ยวน้องดีค้นหาน้ำแล้วน้องดีกินน้ำเหรอ
พ่นออกมาเป็นไฟเลย
ไหนแม่เอาให้
มันก็อร่อย
นี่ คนนี้ไม่ไหวคนนี้กินน้ำแล้วไม่ไหว เผ็ดไหม เผ็ดเหรอ ไหนเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
เผ็ดมากครับพ่นไฟออกมา
เอาไต่ให้มาถึงตรงนี้สิ อ่ะหนึ่งมา เบี่ยงตัว เออมันเปียกลูก
อันนี้หนูขอทำนะ
แรงอย่างมากเลยถ้าเล่นอย่างเงี้ยลี อึ๊บอ้อย โอ้ ระวังนะลูกถ้าเกิดมันขึ้นจริงๆเนี่ยมันจะทับตัวเองนะ
Two, a two, skip to my loo, my darling.
ให้พี่ลงนะเอาตามพี่มานะโอเค
มาพี่ฟองลงมา
เย้
อันนี้ยังดีกลับมาถึงบ้านแล้วกำลังอาบน้ำแปรงฟันนอนครับผม ไหนวิธีแปรงฟันที่ถูกต้องทำยังไงลูก
ไม่ฟัง
มีแปรงฟันเสร็จแล้วล้างแปรงสีฟันก่อน
ไม่ถ่ายหน่อยได้ไหม
ก็องลีอาบน้ำเสร็จแล้ว
วิธีการบ้วนปากของพี่ไม่ต้องใช้แก้วน้ำ
ตอนนี้พี่อองฟองกำลังตั้งนาฬิกาปลุก เพราะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน นี่ถึงเวลาเข้านอนแล้ว โอเค ตั้งตี 5โอเคค่ะลูกนอนได้แล้วค่ะ
อ๋อแล้วก็เปิด
หลับฝันดีนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ฝันดีค่ะลูก ดีครับ ฝันดีนะ
ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ